นอกจากนี้จังหวัดชัยภูมิ ภายใต้การนำของนายวิเชียรจันทรโณทัยผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิได้ร่วมกันผลักดันนโยบายสำคัญของรัฐบาลและกระทรวงมหาดไทยดังนี้ 1. ด้านการสร้างความปรองดองสมานฉันท์ในสังคมได้ออกเยี่ยมเยียนประชาชนในพื้นที่ห่างไกลอยู่เป็นประจำและนอนพักค้างแรมเพื่อสร้างความคุ้นเคยพร้อมรับฟังปัญหาความเดือดร้อนเดือนละ1ครั้งและจะอนุมัติงบประมาณให้พื้นที่ที่ตรวจเยี่ยมแห่งละ 300,000 บาทเพื่อพัฒนาพื้นที่และแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนเป็นการเฉพาะหน้าของประชาชน 2. จัดเวทีเสวนาโครงการคนไทยหัวใจเดียวกันเพื่อรับข้อเสนอของการปฏิรูปทั้ง 11 ด้าน 5 กลุ่มการปฏิรูปจำนวน 26 ครั้ง 2. การดำเนินงานโครงการตลาดสีเขียวจังหวัดชัยภูมิได้ดำเนินการจัดตลาดสีเขียวทั้งจังหวัดตอบสนองนโยบายรัฐบาลจำนวน 57 แห่ง 3. การดำเนินงานของศูนย์ดำรงธรรมได้ดำเนินการช่วยเหลือประชาชนที่ประสบความเดือดร้อนผ่านศูนย์ดำรงธรรมตั้งแต่วันที่ 22 พฤษภาคม 2557 เป็นต้นมามีจำนวนเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ 660 เรื่องยุติไปแล้ว 498 เรื่องคิดเป็นร้อยละ 75.54 4. โครงการสร้างรายได้และพัฒนาการเกษตรแก่ชุมชนเพื่อบรรเทาภัยแล้งจังหวัดชัยภูมิได้ดำเนินโครงการสร้างรายได้และพัฒนาการเกษตรแก่ชุมชนเพื่อบรรเทาปัญหาภัยแล้งตำบลละ 1 ล้านโดยได้อนุมัติในระดับจังหวัดเสร็จเรียบร้อยทั้งหมดแล้วมีโครงการที่ขอรับการสนับสนุน 357 โครงการวงเงินกว่า 120 ล้านบาท 5. การรักษาทรัพยากรป่าไม้จังหวัดชัยภูมิได้จัดทำแผนปฏิบัติการขอคืนผืนป่าร่วมกับกองกำลังรักษาความสงบเรียบร้อยจังหวัดชัยภูมิและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องซึ่งได้ดำเนินการปฏิบัติการขอคืนผืนป่าไปแล้วกว่า 67,000 ไร่และได้ฟื้นฟูพื้นที่ป่าที่ถูกบุกรุกทำลายเนื้อที่กว่า 9,000 ไร่คิดเป็นร้อยละ 13.43 ด้านการกำจัดขยะและการรักษาความสะอาดจังหวัดชัยภูมิได้จัดทำโครงการชัยภูมิเมืองสะอาดชาญฉลาดคัดแยกขยะเพื่อตอบสนองนโยบายของรัฐบาลพร้อมได้ขยายผลโครงการดังกล่าวสู่กิจกรรม Big Cleaning Day ทุกวันศุกร์ 7. การรณรงค์ป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ปี 2558 จังหวัดชัยภูมิได้ประชุมคณะกรรมการศูนย์ปฏิบัติการร่วมป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ 9-15 เมษายน 2558 และได้จัดเขตพื้นที่เล่นน้ำสงกรานต์หรือโซนนิ่งเรียบร้อยแล้ว